หอมหอม เป็นเห็ดบ้านๆ เฮาเนาะค่ะแม่ คุณยายคนสวย คึดฮอดย่าหนูย่า คิดถึงคุณย่าหนู ย่าเสียละยาย จ้า อายุ 95 ปีค่ะแม่
พอไปพอมาแล้ว
โอ้ ลูกไผ่ดูแลดีมั้ง <laughs> ลูกไผ่ดูแลด้วยวิตามินดี อาหารเสริม 95 ปีบ่น่าเชื่อ หมู่เพิ่นนั่นแม่ หมู่เพิ่นนั่นเป็นเบาหวานความดันเสียไวเด้แม่ ตัดแขนตัดขานำเด้ นี่ย่านี่ เกือบตัดแขนตัดมือเด้แม่ แต่ว่าหนูแลแบบหนูดูแลทันทีเลยนะ
เพิ่นเป็นเบาหวานติ
ค่ะ มันเป็นเบาหวานความดัน เมื่อเพิ่นเป็นเบาหวานความดันล่ะแม่ ก็เลยแบบเกือบหมอตัดมือ แต่ว่าหนูก็เลยดูแลเพิ่นทันนะคะ เพิ่นก็เลยบ่ได้ตัดมือนะคะแม่
มีลูกมีเต้าดูแลดี
ค่ะ สังขารา สังขารามันบ่เที่ยง
มีดก็อยู่นำหมู่นี้แล้วมันไปไหนเบิดบ่เห็น
<laughs> เอาไว้คู่มื้อก็ยังบ่เห็นกันอยู่เนาะคุณยายเนาะ โอ้ย
เสียบไว้นำกองนำแก้วนำหมู่นี้ จับลาบอยู่ไปไหน
นั่นติล่ะ บ่เห็นเลย ก็สิจังซี่แล้ว หนูต่อไปหนูก็สิลืมหน้าลืมหลัง หลงหน้าหลงหลังแล้ว เฒ่าแล้วเนาะ
คุณนายแฮงคักเนาะ ลืมมาหลงหน้าลืม
หลงเนาะคุณยายเนาะ สมองคนเฮามันก็เสื่อมไปตามกาลเวลา แต่ว่าเฮาต้องชะลอมันไว้ ถ้าบ่ซั้นมันสิไปเบิดค่ะ มันลืมเบิด เฮาต้องชะลอ ค่ะ คือหนูนี่ต้องชะลอคือกัน เพื่อที่จะให้มันบ่ลำบากเจ้าของ เฮ็ดบ่ให้ลำบากเจ้าของไว้ แต่ว่าเวลาเจ็บป่วยจักหน่อยนี่เพิ่นเป็นตาตายซะได้ล่ะ นั่งไปไสก็บ่มีแฮง ปะแต่เซาแล้วคือหาวดองๆ ค่ะคุณยาย ค่ะ แม่น
เห็นพระเห็นเจ้าเห็นเจ้าดอกเดียวนะ ไปบ่ได้ ไปที่ ไปได้มาได้บ่ค่ะ ไปแค่ได้ไปแค่หันมาไปนะ
คุณยายเล่าเรื่อง
อยู่วัดป่า
ค่ะ
จ้า มันก็ไปฝนตกลงไปแข้งไป
ปิ้งเห็ดเล่าเรื่องค่ะพี่น้อง มาชมปิ้งเห็ดไคนำกัน แล้วมากินป่นเห็ดไคแซ่บๆ นำกันค่ะ ตอนนี้คุณนายต่างๆ กำลังไปหาหอม หาพริก หาหอม หาผักมา โอ้ มีหน่อไม้นำนะ เพิ่นสิแกงหน่อไม้บ่คะแม่
นี่ ตำเจียมหมากพริกอันนี้ด้วย ตำแจ่วเนาะ
ค่ะ ได้แม่
แจ่วหมากอันนี้เห็ดละ
ค่ะ ได้ค่ะแม่ ได้ ได้ค่ะ เออ ไม้เสียบหาให้หนูแหน่ มีบ่คะ คุณยาย
เดี๋ยวปิ้งไก่มาก็
เออ เอาไม้เสียบน้อยๆ นั่นค่ะ คุณยายย่างไปได้บ่ล่ะ ย่างไปได้บ่คะ
ย่างได้อยู่
แต่ลิโตน อนาคตเฮาก็สิเฒ่าคือเพิ่นนั่นล่ะ เบิ่งไว้เนาะค่ะพี่น้อง อีกบ่โดนเฮาก็ย่างบ่ได้ ตอนนี้คือสิมีแฮงอยู่ แต่ต่อไปจักสิส่ำใดแล้ว สังขารคนเฮา
ว่าสิบ่เป็นหยังเทื่อเนาะ
ค่ะ สิว่าบ่เป็นหยังจักเทื่อ แม่นคุณยายบอก มาซะอยากร่ำอยากรวยไปแท้ เอาไปหยังก็บ่ได้จักอัน กระดูกเขาก็เผาไหม้ถิ่มเบิด เงินอยู่ในอันนั้นเขาก็เก็บไปเบิดคุณยาย <laughs> บาทเดียวก็บ่เหลือ เขาค้นหาเอาเงินนั่น หนูก็เลยว่า โอ้ยเนาะ <laughs> สังขารา สังขา สังขารา สังขารา มันบ่เที่ยง
ที่หนังสือธรรมะเบิดละ
นะ แม่น สังขา แม่ชีเพิ่นร้องอยู่วัดม่วนๆ สังขา สังขารา ยายกูร้องบ่ได้บัดนี้ อุ้ย หลุด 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 เป็นเปะปะปะเลยคุณยาย ปิ้งเห็ดค่ะพี่น้อง
ยังบ่ได้เนี่ย
อยู่ในเมืองมาบ้านนอกเนาะคุณยายเนาะ โอ้ สุดยอด <laughs> เก็บยาก
คนออกมาอยู่นำไฮ่นำนาหลายหลาย
บ่ บ้านอัน เฮ็ดบ้านสร้างบ้านหลังบักใหญ่เนาะคุณยายเนาะ อยู่ปลายนาเนาะ
แม่น
อุ้ย ออนซอน
แต่เก่าแต่ก่อนบ่พากันออกมาอยู่
ค่ะ แต่กี้ก็พากันแต่อยู่ในเมือง พากันฮุบกันแต่อยู่ในเมืองเด้ แต่เดี๋ยวนี้ อุ้ย ขยายบ้านออกมาหลายแฮงค่ะคุณยาย
ขยายบ้านไปอยู่นำไฮ่นำนาไป
ค่ะ มันละกว้างละขวางเนาะ แต่กี้ละไปแอกันอยู่ในบ้าน
แอแง่กัน
ความคิด ตอนนั้นความคิดเฮายังบ่เปิดเผยค่ะ ยังบ่ก้าวกว้าง แต่เดี๋ยวนี้ความคิดแบบว่าเฮ็ดหยังก็สามารถเฮ็ดได้ที่ไฮ่ที่นาคุณยาย
พากันออกมาอยู่ไฮ่อยู่นาเบิดรถไฟ
ค่ะ แม่น มันกว้าง มันขวาง มันสบายค่ะคุณยาย
มันอยู่ได้อยู่เหล็กไฟนะ
มองอะไร มองอะไรครับ มองอะไรครับ รอคุณแม่เหรอ คุณแม่ไปธุระยังไม่กลับเลย เจ้าของบ้าน ยายกูลุยเห็ดรอ อุ้ย หอมคุณยาย หอม หอม หอม
มันปลูกพร้อมกันจนว่าขี้คร้านกินแล้วมะม่วงนะ
โอ้ บักม่วงมันหลายบ่คะแม่
ฮะ
มันหลายบ่
มันก็พอได้กินอยู่ ยามมันเป็นหน่วยนั่นหลายโพด โยนถิ่ม ร้อนสิ้นเดือนแล้วนะ แล้วคนมันมาเก็บไปกิน
ค่ะ อู้ เห็ดสุกแล้วคุณยาย
ฮะ
เห็ดสุกแล้ว หอม ว้าว เหงื่อแตกเลย ไกลเนาะคุณยายเนาะ
ไกลด้วย
แต่ป่า
อันนี้มันบ่ไกลบ้านด้วยเนี่ยนะ มันบ่ไกลบ้าน
แต่ว่าอันเพิ่นยกบ้านมาไว้ป่า ดีเนาะคุณยายเนาะ <laughs> ยกบ้านมาไว้ป่า
ผู้ใดก็อยู่นะ พากัน
ยกเมืองมาไว้ป่า
พากันติดไฮ่ติดนา ก็บ่อยากขึ้นบ้านด้วยใครก็ได้
ตัวโตเลยนะนั่นน่ะ ไปทำอะไรมาเปียกมอมแมมหมดเลย
จากลงน้ำสกปรกแล้วบ่กันเนี่ย
คนสวย คุณยายสุกแล้วนะนี่ สุกแล้วบ่คะคุณยายนี่แบบนี้
จักแล้วเบิ่งเอาซั่นตั๊ว มันสุกมัน
เหรอ
เบิ่งเอาซั่นตั๊ว
แห้งๆ แล้วเด้อค่ะ อุ้ย ไหม้แล้วค่ะคุณยาย เอามาใหม่เนาะ
ใส่สามจานหาใส่เอา
อุ้ย อุ้ย ตุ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  ร้อน ร้อน
อยู่ใดเนี่ย อยู่นั่นอยู่ใด
อยู่วารินค่ะคุณยาย
โอ้ เจ๊ ค่ะ วาริน
วารินชำราบ พวกหนูอยู่วาริน แต่บ้านเกิดเมืองนอน สามีอยู่อำนาจเจริญค่ะ
อ๋อ
กับแกงหน่อไม้นั่นแหละ แกงหน่อไม้ พี่ได้หน่อไม้มาไอ้ตัว